สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเราบิเดียบ้านทุ่งทิวลิปอีกแล้วนะคะเอาสวัสดีค่ะแล้วเร็ว <laughs> วันนี้นะคะเราก็มีนะคะเมนูแก้หนาวนะคะ
Hallo.
นี่ค่ะ จิ้มจุ่มรวมมิตรค่ะ กิฟก็มีอันนี้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเสนอก่อน อันนี้เป็นเอ่อแซลมอนนะคะของโรเบิร์ตแซลมอนแล้วก็สลัดเหรอ สลัดนะคะ
Mhm. Ja, lekker.
แล้วก็ใส่เนยเขาทาเนยก่อนนะคะ แล้วก็เอา แซลมอนนะคะ
Sap, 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 sap.
ส่วนของกิฟก็จะมีตำแตงนะคะ ใส่หมูยอนะคะ แล้วก็นี่ค่ะหม้อเรา หม้อเราเดี๋ยวน้ำซุปอยู่โน่นค่ะ น้ำซุปต้มกระดูกหมูอยู่ แล้วก็จะมีเนี่ยค่ะเนื้อ แล้วก็หมูนะคะ หมูแล้วก็กุ้งค่ะ แล้วก็ผักรวมมิตรนะคะ ผักที่เราชอบนะคะ ผักอะไรเราก็เราชอบผักอะไรเราก็เอ่อเอามากินด้วยกันเลยนะคะ นี่ค่ะน้ำซุปอยู่นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้โรเบิร์ตเอ่อยกน้ำซุปไปค่ะ เพราะว่ากิฟต้มน้ำซุปกระดูกหมูเนี่ยจ้ะอ่ะป๊าป๊า can you help
Mhm.
นี่
Yo.
โย <laughs> บิเดียบิเดียกินจิ้มจุ่มเอาเปล่า เดี๋ยวให้ป๊าป๊าเทน้ำก่อน Lukt dat?
Weet ik het? één, twee.
Doe maar. Ja. ใส่เครื่องนี่เข้าไปก่อนจ้ะข่านะคะ ใบมะกรูดแล้วก็หอมตะไคร้นะคะ ใส่เข้าไปนะคะ เพื่อความหอมนะคะ นี่ค่ะเราก็ต้องตั้งไฟก่อนนะคะ ให้มัน ให้มันร้อนก่อนเนี่ยจะน้ำซุปเราเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวกิ๊บจะไปทำน้ำจิ้มแจ่วก่อนค่ะ เพราะว่าของโรเบิร์ตจะมีน้ำจิ้มซุกี้นะคะ
Ik kan vissen. Waar is de vis? Ik kan vissen.
โรเบิร์ตบอกว่าอยากตกปลา
Tik, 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 tik.
จะมาตกปลาอะไรในหม้อโอ๊ย
Wil je ook vis, vissen?
ผีบ้าไอ้ลีวะ
Vis vangen? Zalm? Zalm. Oh, hij ligt al.
วัดนี่ไงบีเดียกินซารึมไหมน้องบีเดียกินไหมลูก
Daar, daar.
เดี๋ยวเรามากินจิ้มจุ่มกันเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไปทำไอ้นี่ก่อนน้ำพริกก่อน น้ำมะขามค่ะ เพราะว่าเอาออกมาจากตู้เย็นนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ ไม่มีน้ำตาลปี๊บจ้ะ <laughs> ก็ใส่น้ำน้ำปลาค่ะโอ๊ะน้ำปลาเค็มซะ เดี๋ยวพอก่อนพอก่อน น้ำปลานะคะ แล้วก็พริกป่นตามใจชอบเลยนะคะอืมใส่มะนาวนะคะ เดี๋ยวพอก่อนเพราะว่ากิ๊บใส่น้ำมะขามด้วยเนาะใส่ข้าวคั่วเข้าไป หอมหอมนะคะหอมนะคะ โอ้โหหม้อเดือดแล้ว นี่เล็กโอ้โหชอบข้าวคั่วจ้ะมันหอมดีพอละอยากค่ะ เราก็จะได้น้ำจิ้มแจ่วค่ะ ไปกินกับไอ้จิ้มจุ่มแซ่บๆนะคะ เนี่ยทำง่ายๆค่ะ กินกันที่บ้านเนาะไป Let's go eat now. อันนี้จะเป็นข้าวน้องบิเดียจ้ะ
Hasta la pasta.
พาสต้า
Voor Bidia.
ฝรั่งพาสต้าบิเดียกินพาสต้าบลูก Heet wat schat?
Oh,
โอ้ Grote hap, grote hap.
oh. Nom, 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 nom.
Lekker. Lekker บลูก Grote hap.
Nieuw, Max Verstappen.
<laughs> มา verstappen. เรามีคริสต์มาสด้วยนะคะ ต้นคริสต์มาสเพิ่งจะทำเสร็จจ้ะ
Mmm, heel veel honger.
ใกล้จะคริสต์มาสแล้วเดือน เดือนธันวาเราก็ทำต้นคริสต์มาสกันค่ะ นี่ค่ะ ใส่เนื้อก่อน Schat, wil je beef ja?
Mmm.
โรเบิร์ต ชอบโอ้
Sep, sep, sep.
ใส่ผักก่อนใส่ผัก โอ้พี่เดียอยากกินเหรอลูก เดี๋ยวใส่เห็ดด้วย นี่ เห็ด ไม่มีโหระพาจ้ะโหระพาไม่มีไปซื้อมาแล้ว มันไม่มีขายที่ร้านโตโก้ค่ะ นี่ก็จะเป็นผักไอ selderij toch schat?
Ja. Yes.
Wil jij wortel?
Yes.
นี่ก็ใส่อันนี้เข้าไป worteltje เห็ด
Noedeltjes.
เห็ดเข็มทองนะคะ เห็ดเข็ม
Magic mushroom.
<laughs> เห็ดเข็มทอง เห็ดบีชนะคะ แล้วก็อะไรนี่ผักกวางตุ้งฮ่องเต้เหรอคะ นี่ผักกวางตุ้งจีน
Wat is dat?
กวางตุ้งฮ่องเต้บิเดียใกล้
Pantong, Hantong, thee.
Ja, บิเดีย wil eten.
Oh, Bidia. Even wachten.
มามามาสวัสดีค่ะ
Mm.
มากินจิ้มจุ่มร้อนๆด้วยกันค่ะ แก้หนาวจ้า <laughs> มามามาเอาถ้วยใครถ้วยมัน เอา ik heb deze lepel ook.
Mm. Oh, <laughs> ik had al gepakt om te roeren.
นี่ voor บิเดียน้อย โอ้ ยกินก่อนเด้อ
Kijk eens. Mm.
อุ้ยมาม่าเอ็ดน้ำพริกแจ่วแซ่บๆเลยป๊าป๊าป้อนไปป๊าป๊า Eten geven.
Hap eens.
ไหนล่ะเนื้ออยู่ไหน มาจะมา
Jong, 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 jong.
คุณลุงคุณ ป้าทุกคนนะคะ เพื่อนๆทุกคนค่ะ มากิน
Hap eens.
มากินจิ้มจุ่มกับเราบ้านทุ่งทิวลิปค่ะ
Mm.
เอาไม่มีช้อนตักน้ำซุปเหรอ
Hasta la pasta. Kijk eens. Vroom, vroom. Vroom. Hap. Oh, wil je pakken? Hoi. Oh, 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 oh. <laughs>
บิเดีย wil alles pakken. What? เดี๋ยวเดี๋ยวมาม่าเอาให้
Even een doekje pakken.
Hier is doekje.
อ่ะ บิเดีย
Ja.
ดูอะไรสปอตกันหมดเลยโอ้ยหิวข้าวหิวข้าวบิเดียหิวข้าวมากเลย
Even schoonmaken. Ja, kom maar.
ดูบิเดีย ook eten bij mama โอ้
Nee, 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 nee.
แงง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 โอ
Straks moet Max Verstappen ook rijden, hè?
้
Ik geloof zes uur.
มา Ja?
Ja, dat is spannend. Als hij dit seizoen goed rijdt, dan hij wordt wereldkampioen.
โอ้
Komt hij weer?
หม้อดีมากเลยจ้ะกิ๊บไปเจอบนบ้านเนาะไปเจอบนบ้านไม่เห็นโรเบิร์ตไอ้นี่เลยเคยใช้เลยเลยเอามาทำไอ้นี่กินจ้ะอู้
Ja. Miauw. Miauw. Wow. Hier.
น้ำพริกแจ่วทำง่ายๆจะแซ่บมากเลย
Vind je zo lekker, Bidia?
ให้โรเบิร์ตป้อนข้าวลูกไป
Pasta.
ป๊าป๊า
Mm.
บิเดียกินข้าวไปกับป๊าป๊ามาม่ากินนี่ก่อน
Tjoeke tjoek.
โอ้ยหอน
Tjoeke tjoek.
ลวกปากแล้ว
Goed zo.
ป๊าดหอม
Hom, hom. Kong, kong.
<laughs> หอมตะไคร้ใบมะกรูดจ้ะกิ๊บไม่มี
Kong.
โหระพาไปซื้อมันหมด
Oh, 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 oh.
อุ้ยแซ่บแซ่บ
<laughs> Oh, ik weet niet wat.
เลิศ ตำแตงใส่หมูยอด้วย What is it?
Heb je wel genoeg, Bidia?
เปื้อนหมดเลยป๊าป๊า
Bidia, hoi. Mm.
เดี๋ยวตักให้โรเบิร์ตก่อน อุ้ย lekker แซ่บเวอร์โอ้ยอยากให้มากินด้วยกันเด้อจ้ะหน้าหนาวกิฟชอบ กิน
En wat melk?
นี่ซุกี้ก็อร่อยไปอีกแบบนึงเนาะอันนี้ก็อร่อยไปอีกแบบนึงนี่ป๊าป๊าใกล้ Je kan soep proeven hè
Oh, lekker.
Proberen.
Ik neem ook even een zalmpje.
<laughs> ชาลืม
Zalmpje. Visje vangen.
โอ้ โอ้ย เอา
Oh, hier.
อะไรบอกวิเดีย
Brood, Bidia. Mmm.
Lekker นี่เธอเฟลเบ้าโฟฮะเดี๋ยวกินไปเดี๋ยวท้องน้องบิเดียไอ้นี่
Mmm. Mm.
อืมอืมโอ้ lekker อืมแซ่บเวอร์แซ่บเวอร์จ้าแซ่บเวอร์เดี๋ยวกิฟเอานี่ใส่ก่อนเอาเนื้อเนาะ Schat vind je wie lekker toch?
Mhm.
เอาเนื้อเอากุ้งโอ้ยใส่หมดเลยใส่หมดเลย
Even een stokbroodje.
ไม่ทันใจหิวข้าวมา
Mm.
นี่แหละ เมนูหน้าหนาวจ้ะทำกินกับครอบครัวเราอู้แซ่บเวอร์ ใส่ผักด้วย ใส่ทุกอย่างเลยเหมือนซุกี้เลย <laughs> Lekker gezond ook hè
Lekker bier. Sap, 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 sap. Bidia ook sap.
บิเดีย ook แซ่บ
Aroy, Bidia, aroy.
อร่อยมาก
Aroy maak.
อุ้ยแซ่บเวอร์
Bidia. Aroy maak.
ใส่ผักเยอะๆ เออเอาต้มเข้าไปทีนี้ จิ้มจุ่มมันไม่ <laughs> ซุกี้ยากิ จิ้มจุ่ม Genoeg papa anders bouw vol.
Ja,
Ja.
even stoppen.
Ja. Genoeg schat, ja. Wow, goed zo.
Pauze.
Goed zo. Oeh.
<laughs>
Oh, oh,
Niet genoeg.
oh, niet genoeg. Jeetje.
Dorst.
Sorry, sorry. โอ้ยตายแล้วด่าแม่แล้ว โอเบีย
Tada! Leffe.
Lekker
Lekker. Sap, sap, sap.
Lekker. Kan je laten zien?
Ja hoor.
<laughs> Heb je ooit gegeten die menu of niet? Nee?
Wat was de naam?
จิ้มจุ่ม
Ching Chung.
จิ้ม จุ่ม
Chim, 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 chung.
บีเดียเคยกินจิ้มจุ่ม Heb je, heb je ooit gegeten? Wat? โอเบียร์
Zo glas.
ja
Ja.
มันเข้ากันกับเบียร์จ้ะ เอามาเอามาเอาเบียร์มา เอ้า โอ้ย โอ้ยแซ่บจิ้มจุ่มเด้อ่ะ Prost Prost บิเดีย
Proost, hè.
Prost โอ้บิเดียกินแล้วอ่ะ Prost Prost วู้โอ้
Hey! Oh, kan nog niet, schat. Kan nog niet. Kan nog niet.
บิเดียอยากกินเบียร์ โอ้
Oh, kan nog niet.
โอ้ย
En de fles. Nog. Oh. Oh.
บิเดียยังกินเบียร์ไม่ได้ลูก โอ้ยเย่เย่บิเดียอยากจะกินเบียร์เหรอ เอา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 
Honger? Nog honger? Heel veel gegeten.
Je hebt veel gegeten กินเยอะแล้วจะกินอะไรอีกลูก
<laughs>
ให้พ่อกับแม่กินข้าวก่อนนี่ มามา Ik heb voor je gepakt. Je kan zo en eten met deze.
Ja!
Bies met deze. Maar schat, kijk.
Oh.
Proef maar deze. น้ำจิ้ม
Mm.
Heerlijk. Vind je lekker de soep?
Ik heb,
Kruiden, hè?
ja, ik heb wel, ik heb nog niet geprobeerd. <laughs>
โรเบิร์ตว่ายังไม่ชิมเลย อื
Mm.
ม Die soep echt lekker.
Sap,
แซ่บเวอร์อ่ะ
sap, sap.
อืม
Mm-hmm. Lekker soepje.
อืม นี่กุ้งอ่ะ กุ้งบิเดีย
En kan ik ook vissen met deze?
Ja. Oh, kan je gebruiken?
Ja, ik heb het net gedaan.
โอ้ โชว์โชว์หน่อย โรเบิร์ตใช้ตะเกียบไม่เคยเห็น ไหนโชว์หน่อย โชว์หน่อยใกล้ดูมาโชว์ดูมาโชว์โอ้
Maar doe met saus, lekker.
คุโซ
Mm.
โอ้ย ตายแล้วจ้ะ กิ๊บกิ๊บไปอยู่ต่างประเทศไม่เพิ่งจะทำกินนี่แหละค่ะ ส่วนมากทำแต่ซุกี้ เพราะว่ามันไม่มีหม้อค่ะ พอดีไปเห็นหม้อ โอ้ ดีใจ อืม
Obidia ook.
อืม
Hm? Obidia ook. Hm?
ป๊าป๊าอยู่มาอก มีช้อนนี่ด้วยจ้ะง่ายๆ
Kan ik beef vissen? Waar is de beef?
Yeah, fishing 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 ตักง่ายๆเลย มันซุกี้เลย ใครตักเร็วได้ Als je snel je kan heel je pak heel veel เออ je kan veel pakken. อาบ้าอาบ้าใครกินอิ่มแล้วก็เงียบๆนะคะ
<laughs> Die kleintje.
โอ้ lekker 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 Ik vind lekker. เอาช้อนไปไหนวะ is my lepel เอาไก่โอ้ยนึกว่า
Mag ik ook een beetje de, voor de soep, de lepel voor de soep?
Schat, wat vind je van die soep?
Ja, lekker.
โอ้โรเบิร์ตบอกว่าแซ่บชอบ
Zet, zet, zet.
อยากให้โรเบิร์ตกินอันนี้จ้ะเจียว น้ำพริกเจียว Schat,
Even een vork.
wil jij deze proeven van Isaan smaak?
Nou, een beetje is het denk scherp, of niet?
Ja, heel scherp, heel raar smaak.
Mhm.
Kijk, kijk, ik doe voor jou, kijk, met beef.
Mm.
Heel klein stuk. Niet huilen, hè? ห้ามร้องไห้ Niet huilen. วิทยาใกล้ <laughs> Eén, twee. <laughs> เป็นยังไง <laughs> เป็นยังไงบ้าง Lekker?
Mm. Sap.
Echt waar?
Mm.
Nee, niet niet liegen นะ ห้ามโกหก
Een beetje apart.
<laughs> โรเบิร์ตบอกว่าไอไอรสชาติแปลก
Deze mooi sap.
ๆ Ja, welke?
Deze soep.
อืม
Beetje scherp die.
อืม
Wat is die saus? Nou.
เออแจ่วแจ่ว
Mm.
น้ำพริกแจ่ว
En deze alleen voor vlees? Nee, hè?
Deze sukiyaki saus.
Mag ik ook een, een koemmetje zwemmen laten in de saus?
<laughs> Ja.
Koen, koen, swimming koen.
Kan niet.
Kan ook zo doen, hè?
Ja.
Zo, mag dat?
Je kan ook met vork, vork, vork.
Is makkelijk, hè? Makkelijk zo.
Je kan met vork uh, eten.
ตายแล้ว อ่ะ กินไม่เป็นเอานี่ เอาเอา กินไม่เป็น โรเบิร์ตกินไอ้นี่ไม่เป็นจ้ะ
Ik ben, doe makkelijk.
Beter hier zitten, hè? Kan ook jou zien. Hoe kan je eten? Daar zitten. นี่มองไม่เห็นโรเบิร์ตกินเลยอืม Lekker. Eet maar op.
Even vingers tellen. één, twee, drie, vier. Hoedje van papier.
Schat, schat,
Hoedje van papier.
schat, serieus, lekker, de soep.
Ja, is lekker.
Lekker, นะอู้
Ja.
ชอบชอบ
Die is een beetje apart.
Geslaagd.
Mm, super.
โรเบิร์ตบอกว่าน้ำซุปอร่อยจ้ะ อร่อยมากเลยหืมฮ่าโชว์หน่อย โชว์หน่อยป๊าป๊า you have to take this one. โชว์เอ้า อันนี้ขับรถแล้ว
Mm.
อืม Lekker เนาะนี่นี่น้ำพริกแจ่วนี่แซ่บนี่จ้ะอุ้ย <laughs> แซ่บแซ่บเอาใหม่เอาใหม่อืมหมูยังไม่ตายจ้ะ
Mm.
อืมอืม Lekker. อืม
Ja, biertje? Mag nog niet.
อืมบีเดียโตขึ้นกินไหมน้องบีเดียโตขึ้นกินไหมลูก
Mm. Wil je ook... Uh...
Wat? Ik vind deze lekker. Mag ik eentje?
Welke?
De salade. สลัด
Pak maar.
อืมอืม Deze hoeft niet, hè?
Even proberen.
Ja, en dan met de, deze. Maakt niet uit, hoor. ฝรั่งฝรั่ง don't know what how to use eten stokjes.
Mm. Ook mooi voor in het haar, hè, deze.
อืม
Mm. Hoi, schat. Hoi, schat.
อืมไม่จ้าน้องบีเดียเล่นหนีไป เดี๋ยวให้แม่กินข้าวก่อน โอ้ยพอแล้วพอแล้วผักเปื่อยหมดแล้ว นี่เตาเราเบาก็ได้โอ้ย perfect perfect อืมไม่รู้อ่ะโอ้ยไม่รู้จะกินอะไรอืมอะไรไปจ้ะ
Hey, dit is een stukje Laos. Laos?
อย่า ขา Laos ขา ขา
Niet Laos, maar Laos.
ไทยเสือเก่า
Oh.
ขา
Oh. Mau mau.
เมาเมาเบเจเมาเมา
Mm, een beetje.
เมานิดหน่อย อืม
Mau, mau nooi.
เมาหน่อย
Mau, mau nooi.
ไหนล่ะ เอาลูกอ่ะ เอามาเล่นนี่แล้ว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  Even spelen. อืม อืม
Hm?
นี่แซ่บเบอร์ ดูได้เซอ
Hm.
ไม่ใช่จิ้มจุ่มแล้วจ้ะ ตักเอาเลย โอ้ป๊าป๊าอีกกันโอ้ก็อย่าดุนนะ โอ้ดูใหญ่
Ja, doe maar. Ja, ik had iets gepakt. <clears throat> Doe maar. Kan ik vissen of uh, is het leeg? Is de vijver leeg?
โรเบิร์ตบอกว่า ให้ตก ปลาได้ไหมเขาบอก
De lake.
ไม่มีปลาจ้ะ มีแต่เนื้อ Geen vis alleen เอ่อ garnalen. Lekker. Ook groenten, hè? Gezond.
Ja, doe maar.
Doe maar.
Lekker, groenten.
Ook noedels. Als je noedels wil, kan ook.
Ja, doe maar.
Ja? Maar noedels.
Ik eet alles.
Jij eet alles op.
Ja. Een beetje oefenen.
ชับเบอร์ <laughs> โอ้ยโอ้ย
Oh, Bidia, kijk eens. Tjoeke, tjoeke, tjoek. Die kan je nog niet eten. <laughs> Wat is dat?
โอ้ close
Wat is dat? <laughs> Beetje saus.
หืม หืม น้องไปเรียโยนทิ้งทำไมลูก เอาของเล่นนี่โยนทิ้งทำไมฮะ Op de tafel zitten toch? Nou, hier blijven.
Zielig voor de beer.
De bier is kapot. Mm. Oh, beef?
Mhm.
กุ้งกุ้งเอากุ้งเอาเนื้อก่อนค่อยใส่หมูเนาะ Even beef Gezond นะเนี่ย
Ja, ik weet het niet.
Yeah, echt echt gezond correct. เมนูสุขภาพเลยนะเนี่ย
Tjoeke, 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 tjoek.
อืมดังเยอะแล้วโอ้
En mam, Bidia ook? Bidia?
อืม
Mmm.
เป็นไงโรเบิร์ตติดใจเลย ติดใจจิ้มจุ่มฮะเป็นไงจิ้มจุ่ม แอะ
Chim chum.
จิ้มจุ่ม
Chim chum. Chim chim chum.
จิ้ม จุ่ม
Chim chim chum.
<laughs> Lekker.
Mhm.
อืม
Ik wil vissen, dat is leuk.
Geslaagd. Hm? Wacht even.
Bijna klaar.
Mhm. Nee, bieb already kan eten hoor.
Beetje groenten.
อืม
Ja, ik had deze gegeten.
กุ้ง
<laughs>
Lemongrass
Ja, een beetje hard.
จุ้งค่ะจุ้งอืมเจ้าอืมแล้วก็ว้ายคนหน่อยกินท่านใด
Buikje vol, Bidia? Hm?
ตำแตงก็แซ่บเผ็ดแซ่บแซ่บหมูยอหมดแล้วเหรอ นี่ไงอืม
Lekker. Zet, zet, zet.
หน้าหนาวพากันกินแต่ข้าวจ้ะ สะสมไขมันช่วงหน้าหนาว ช่วงหน้าหน้าร้อนเขาก็จะไปลดหุ่นจ้ะผู้หญิง ลดหุ่นใส่ชุดบิกินี่ไปว่ายน้ำอืมของกิฟหมดสิทธิ์อ้วนจ้ะ เพื่อนถามว่าท้องเหรอเขาบอก <laughs> เขาถามมา ไม่ได้ท้องจะอ้วน โอ้อ้วนจ้ะ ว่าจะลดน้ำหนักห้ากิโลไม่ใช่ค่ะ มันเพิ่มขึ้นแล้วจ้ะ มันจะเป็นสิบแล้วลดไม่ได้ <laughs> กินข้าวเยอะ
Ja,
ว่า
gevangen. Een koen.
โอ้ stop stop กุ้ง เนื้อเนื้อเนื้ออืม
Hoppakee.
อืม ว้าดีใจจ้ะชอบ โอ้มีเพื่อนกิน Ik ben zo blij กันเอส เอวันนี้นะคะ เราก็ต้องลาไปก่อนนะคะกิฟขอบคุณทุกคนที่ติดตามเรานะคะ บ้านทุ่งทิวลิปนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ